ไม่ต้องบอกว่าเลย มันเลยไปแล้ว มันเลยยุคของเราไปแล้วด้วย มันก็ยังดีที่เรายังได้มีโอกาสไปเล่น เพราะว่ามันมีบางอย่างที่มันตรงกับเรา นะมาทำแต่จริงๆ
ก็ยอมรับนะคะว่าเลยยุคทองสำหรับอาชีพนักแสดงไปนานแล้วค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่เอวีระชัยหัตถโกวิทนะคะเพราะตั้งแต่ปี
พี่เป็นคนที่แบบเพราะถ้าถามจริงก็น้องๆพวกนี้มันถึงได้ชอบพี่ แต่จะดูอย่างเงี้ยว่าพี่จะเป็นคนพูดเพราะแต่พอถึงเวลาพี่บอกดอก
2564 ที่เกิดโรคระบาดโควิด
ก็อย่างนั้นอ่ะ
-19 งานแสดงเริ่มน้อยลง
จริงๆก็น่าจะพูดอะไรที่แบบ
ชัดเจนสุดๆก็ 3 ปีที่ผ่านมาไม่มีงานแสดงเลยนะคะจนต้องหันหน้าไปขายหมูสะเต๊ะค่ะเพราะว่าเป็นเมนูที่ภรรยาทำให้กิน
ตาม feel ของเราอยู่แล้วเราพูดเพื่อ ตอนนี้ขี้เกียจสอน จริง
เวลาพี่เอเขาไปกองถ่ายละครละค่ะ แล้วก็มั่นใจว่าถ้าทำเมนูมานี้ขายดิบขายดีแน่นอนนะคะ แต่ปรากฏว่าขายไม่ได้ตามที่คิดเลยค่ะ แม้บางวันจะขายดีก็ตาม เพราะว่ามีคนเหมาทั้งร้านนะคะ อย่างกองละครเรื่องไหนสนิทก็จะเหมาไปเลี้ยงทีมงานนักแสดงบ้างค่ะ อย่างก่อนหน้านี้นะคะ มีทีมงานซีรีส์ The White Lotus ที่มีลิซ่าและลิสามโนบาลแสดงนำก็เหมาหมูสะเต๊ะพี่เอไปเลี้ยงนักแสดงแล้วก็ทีมงานนะคะในช่วงปิดกล้องกันด้วย แต่ถ้าวันไหนนะคะมีใครมาเหมาแบบนี้ก็มักจะถ้าใครนะคะไม่ได้มีคนมาเหมาแบบนี้ก็จะขายไม่หมดค่ะ ถามว่าทำไมไม่ทำอย่างอื่น พี่เอเขาบอกว่ากลัวการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พยายามปรับสูตรหมูสะเต๊ะให้ดีขึ้นด้วยนะคะ แต่บอกว่าถ้าจะแหมรองานละครอย่างเดียวคงไม่ได้ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองก่อน กลัวที่สุดคือค่าผ่อนบ้านค่ะที่ต้องส่งทุกเดือนกับภาระอีกหลายอย่างเลยที่ต้องจ่าย พี่เอบอกชีวิตนี้มีค่าจริงๆค่ะ
มีหน้าร้านอยู่ประมาณ2 ปี ปีแรกก็ เหมือนเดิมกับปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมอีกอะตอนแรกคิดว่ามันคงจะดีขึ้นชีวิตมันคงจะดีขึ้น ที่ไหนได้มันโอ้โหอะไรเนี่ย มันหนักกว่าเดิม มันคิดว่าเราไปออกสื่อนู่นสื่อนี่มันคงจะดีขึ้น มันเหมือนเดิมอะมันมีแต่คนอยู่ไกลๆเขาโทรมาให้กำลังใจอย่างเดียว มันก็บอกพี่สู้ๆไปก่อนนะบ้านผมอยู่ไกลจากบ้านพี่จังเลยอยากอุดหนุนอย่างเงี้ยโอ๊ย เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ก็ระหว่างที่พี่เอเขาให้สัมภาษณ์กับ ThaiPBS คุณผู้ชมมีสายโทรเข้ามาจริงๆ แบบที่พูดเลยนะคะพี่เอบอกเขาจะรับทุกสายเลยเผื่อมีผู้จัดละครติดต่อมา แต่สุดท้ายปลายทางไม่ใช่ทั้งสายจากผู้จัดหรือว่าลูกค้าโทรมาสั่งหมูสะเต๊ะค่ะ เป็นสายที่แค่โทรมาให้กำลังใจเหมือนเคยล่ะค่ะ
ฮัลโหลครับ
<laughs> ไม่ได้บอกเลยว่า
ครับผม
ไม่ขายไม่ขายที่นี่ขายหมูไม่ได้
เอาเดินว่าปืนเดี๋ยวผมทำงานแป๊บนึงนะเขากำลังสัมภาษณ์อยู่พอดีเลย ครับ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 
สรุปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอ
เอาเปล่า ปากพนัง
เขามาสั่งหมูสะเต๊ะ
ไม่ทราบแกเหมือนกัน ไม่รู้แกโทรมาให้กำลังใจหรือเปล่า แต่กำลังใจก็ล้นเหลือแล้วนะ อยากได้สั่งหมูเต้มากกว่านะจ๊ะ
นี่แหละ
ก็ยังดีนะคะที่ชื่อของพี่เอวีระชัยนี่ยังเหนียวแน่นก็รู้จักกับทีมผู้จัดละครอยู่หลายคนทำให้ปีนี้ค่ะมีงานแสดงแล้วนะคะเป็นภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องคู่เตะแข้งบินค่ะถือว่าเป็นงานแสดงเรื่องแรกในรอบ
สู้ สู้ครับผม สู้ สวัสดี สู้ สู้
3 ปี โดยที่เห็นออกอากาศที่ผ่านมานั้นนะคะเป็นงานแสดงที่ถ่ายไว้นานแล้วล่ะค่ะแล้วก็เพิ่งได้คิว on air แต่ยอมรับว่าถ้างานแสดงนั้นเข้ามาเพียงปีละ1เรื่องก็คงอยู่ไม่ได้ เพราะสำหรับนักแสดงที่ไม่ใช่บทนำในเรื่องนะคะมีคิวถ่ายทำไม่มากหากไม่ได้เล่นปีละ 5-10 เรื่องยังไงไม่ได้อยู่ดีค่ะ แล้วพี่เอเขาก็ไม่ท้อนะคะ ตอนนี้นี่กำลังสนุกกับการขายหมูสะเต๊ะที่ถือว่าเป็นอาชีพหลัก พยายามค่ะพัฒนาสูตรใหม่ๆให้ถูกใจคนซื้อจะได้แหมบอกกันปากต่อปากนะคะ